สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไนท์แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนพี่นะคะอ่าก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ไนท์นะคะเฟชชี่หกสามนะคะ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศแล้วก็มาชิมอาหารที่นี่กันนะคะ ก็คือเออหลังจากที่เราเรียนเสร็จเนี่ยก็คือแบบทั้งวันเราเหนื่อยไหมทั้งวันนะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหาอะไรกินกันนะคะ ที่ร้านนมหกสาขาสองของเรานะคะ ซึ่งที่นี่นะคะพิกัดอยู่ที่ใกล้ประตูหนึ่งของเรานะคะสำหรับใครที่สนใจมานะคะ ก็เอ่อเดินมาทางขวามือได้นะคะ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ก็จะถึงเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ โอเคนะคะ นอกจากมาดูบรรยากาศแล้วเนี่ย นอกจากมากินอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาเอ่อพูดคุยกับเพื่อนๆในสาขาของพี่นะคะ ว่าเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ เรียนสาขานี้แบบจบไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ฟังกันในคลิปนี้กันได้เลยนะคะ เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ทุกคนพี่เนี่ยยังพาหนุ่มๆและก็สาวๆของสาขาเรามาด้วยนะคะ จะมีใครบ้างและจะหล่อจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่เปรมครับสาขาการท่องเที่ยวครับ
สวัสดีครับพี่ฟองครับสาขาการท่องเที่ยวครับ
สวัสดีครับพี่เนชครับสาขาการท่องเที่ยวครับสวัสดีครับพี่เดียครับสาขาการท่องเที่ยวครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่แนทสาขาการท่องเที่ยวครับ
สวัสดีครับพี่เล็กครับสาขาการท่องเที่ยวครับ
พี่ฝ้ายค่ะ สาขาการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝ้ายนะคะ สาขาการท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ใบเตยนะคะ สาขาการท่องเที่ยว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอเมนูที่เราสั่งไปนะคะ ทุกคนจะมีอะไรบ้างแล้วก็น่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราติดตามมาได้นะคะ
ถูกแล้วกล้องน่าจะเป็นอย่างนั้น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่เป็นไร อาหารร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เนท
อร่อยครับ มากันได้
เพื่อนๆว่าไงบ้างคะอร่อยไหมคะอ่าเดี๋ยวมาฟังสองหนุ่มของเราบ้างนะคะอร่อยไหมคะพี่เดียพี่นัท
อร่อยมากครับ มากันได้ครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็เอ่อขออนุญาตทานก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากทานเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่า เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน
มึงเสื้อนี้
กูอยู่ห้องเว้นคนเดียวทุกวันเลยวันนี้อันนี้ไปอยู่ห้องนู้นยังไม่ได้ไปชาติ
One hour later.
นะคะ ทุกคนดูก็รู้นะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ดูสิดูจากสภาพโต๊ะนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยมาก
มันมีนั่นนั่นหมดแล้วเออ
โอเคนะคะนี่นะคะพวกพี่นะคะก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกของแต่ละคนนะคะ ว่าที่เรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ กับสาขาการท่องเที่ยวของเรานะคะ
A few moments later.
เนท คะเรียนสาขานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่ที่ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ที บี เอ็ม นะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นครับ รุ่นพี่ต้อนรับดีและมีเพื่อนๆที่น่ารักครับ ช่วย support ทุกเรื่องเลยฮะ
เรามาสัมภาษณ์พี่เล็กกันบ้างนะคะ พี่เล็กคะเรียนเป็นไงบ้างคะอยู่ที่นี่คะ
การเรียนก็ดีครับ มีเพื่อนๆคอย support แล้วก็มีอาจารย์ที่น่ารักทุกคนครับ เพื่อนๆน่ารักมากครับ
โอเคนะคะ ก็มาถึงคิวพี่เดียกับพี่นัทเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าคิดยังไงนะคะ ถึงมาเรียนสาขานี้นะคะ
มาเรียนเพื่อที่ว่าจะไปต่อยอดกับธุรกิจทางบ้านครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่นัทกันบ้างนะคะ ว่ารู้สึกไงนะคะ แล้วก็แบบคิดยังไงคะ
อยากมาเรียนรู้การทำงานด้านการท่องเที่ยวครับ
โอเคค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอบถามพี่ฝ้ายอีกครั้งนะคะว่าเอ่ออันนี้เนี่ยเป็นคำถามเด็ดๆนะคะ พี่ฝ้ายคะเพื่อนๆในสาขาเราเป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากๆเลย
ใช่เป็นกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยกันเรียนนะคะ สาขาเราใช่
ค่ะช่วยกันเรียนค่ะสนุกมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ท้ายนี้นะคะพี่นะคะก็อยากจะให้พี่เนทนะคะ
โอเคค่ะ
ฝากกับน้องๆที่จะมาเรียนในสาขาเราปีหน้าหน่อยนะคะ เนื่องจากพี่เนทนะคะ เป็นประธานของเรานะคะ อยากให้พี่เนทเชิญชวนหน่อยนะคะ
ครับฝาก ที บี เอ็ม ไว้ในใจของน้องๆทุกคนที่สนใจในการที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ พวกพี่รออยู่ครับ
แล้วเจอกันที่ ที บี เอ็ม ของเรานะคะทุกคน บ๊ายบาย